ค่ะ มื้อนี้สิพาเบิ่งต้นกล้าหอมสยามเด้อพี่น้องเด้อ ต้นกล้าก็กำลังงามเด้อพี่น้องเด้อ ของแม่ใหญ่เก่งก็มีหลายรุ่นเด้อจ้า ผู้ใดที่สนอกสนใจต้นกล้าหอมสยาม ซึ่งเป็นก็ยังมาแฮงคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ต้นกล้าหอมสยาม ผู้ใดที่บ่ทันได้มีเม็ดพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ นี่ หม่องนี้ก็เป็นฮอยอันหลกออกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ หลกอันส่งลูกค้า แต่ว่าไฮ่นี่เป็นหยังเขาบ่มีน้ำวะติพี่น้องเอ้ย ขาดซุมื้อ พู้น พู้น พ่ออยู่พู้น พู้น พู้น อุดแต่ฮูอันฮั่วซุมื้อซุมื้อพี่น้อง บ่ได้เบิ่งคราวเดียวก็ฮั่วถิ่มเบิด เปงมาใส่หลายปานใดก็ยังฮั่วอยู่ ขาดดีดี เป็นนาอันดินร่วนปนทรายจั่งซี้แหมพี่น้องค่ะ เผลอบ่ได้ค่ะ เบิ่ง สิพาเลาะเด้อพู้น ต้นกล้ากำลังพอดีพอดี ของแม่เก่งมีหลายรุ่นเด้อจ้ะ รุ่นแรกก็มี รุ่นกลาง รุ่นนี่อ่อนพอดีนี่ ผู้ใดที่บ่ทันนี่พี่น้อง ผู้ใดที่ว่ามีหม่องที่ไว้สำหรับสนใจต้นกล้าหอมสยามไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์นี่ก็โทรหายายเก่งเด้อพี่น้องเด้อ 0926182628 นี่ สิเอาน้ำเข้ามาใหม่พี่น้อง ก็หลกได้คือเก่าล่ะ ทางมีน้ำก็มีจ้ะพี่น้อง ก็มีหญ้าขึ้นแหน่ ก็หลกให้แต่ทางหม่องงามๆทางพุ้นล่ะพี่น้องค่ะ เห็นพ่อลาวปั้นบ่ เพราะพู้นอยู่ไกลพุ้น น้ำฮั่ว เบิ่งบ่ทันก็น้ำฮั่วพี่น้องเนี่ย กล้าก็กำลังงามพอดีพอดีเนี่ยพี่น้องค่ะ นี่ฮากก็บ่ทันได้หลายปานใดเนี่ยพี่น้องเอ้ย สนอกสนใจฟ้าวโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ บ่แพง เป็นกันเอง เป็นกล้าอรวีหอมสยาม กล้าข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ กล้ากีบเดียวนี่ก็ยังทันเวลาอยู่พี่น้อง ดำวันแม่เกี่ยววันพ่อพุ้นเด้ เพิ่นว่าเนาะ ก็ยังทันอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า แต่สิเอาเม็ดพันธุ์ก็คือทรงสิบ่ค่อยทันปานใดแล้วล่ะ ต้องเอาต้นกล้าไปดำเลยพี่น้อง ไปดำเลย กำลังงามพี่น้องค่ะ บ่ทันได้อ่อยปุ๋ยเด้นี่ เบิ่งแหน่ โอ้ย เสียดายน้ำ น้ำฮั่วเกือบเบิดไฮ่เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แม่ใหญ่เก่งก็ถ่ายทำให้เบิ่งนี่ กล้ารอบสุดท้ายแล้วพี่น้องนี่ ไฮ่นี่เป็นกล้าที่หล้ากว่าหมู่เด้อพี่น้องเด้อ ยังอ่อนอยู่พี่น้องจ๋านี่ ยังอ่อนกว่าหมู่อยู่